โอเคเราต้องคุมอารมณ์ให้อยู่ ผมเมื่อวานผมเจอนักเลงท้าต่อย
เลขอะไรเลขอะไร
มันไม่เข้าวอลวะ
ผมเลยโดนทีบ
มันกิฟไม่ได้อะมันบั๊กอะมัน
มันไม่เข้าวอล
แล้วทำไม
พูดเลย
แล้วทำไม
ถามว่าหลุดยังหลุดยังเงียบ
ไม่
น้อง
ทำเปล่า
ทำไมรถติดอะหนุ่ม
ทำเลยทำเลยทำเลย
เดี๋ยวเอารถออกให้ไหม เดี๋ยวเอารถออก
ออกไงอะลุง
โอ้โหมึงไม่มีสเต็ปออกดิ พวกกระจอกดูกู
เวอร์
ออกห่างเดี๋ยวตาย มึงจะเอารถออกแบบ hardcore
เฮียลืมเปิดเสียง ผมก็จะบอกว่าผมขับรถมาตรงนี้ ให้ตำรวจเอาออกให้เราเรียนต่อ ก็รู้ไปกระจายจริงๆอะ ตำรวจผมขับได้ครับ ตำรวจครับผมขับได้ครับ
ไอ้นมอย่าเพิ่งไอ้นมอย่าเพิ่ง
ฮะ
ผมอ๋อ
แป๊บ
มัน
ครับอ๋อครับแต่ผมไม่ต้องข้างนอกผมไม่หนีผมไม่หนี
ไม่จะหนีก็ไปไม่เป็นไร
นี่มันต้องชนนะครับชนข้างครับชนกับไอเนี่ยเก้าอี้ครับแล้วขี่ออก
เดี๋ยวปลามาพาผดกล้วย โซ่ไอ้นม การเป็นไงบ้าง
พังพัง
จะได้ไหม ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงมาลงมา
อะไรวะตำรวจ
ออกห่างนะออกห่างเดี๋ยวผมจะเสกกล่อง
โอ้ยตำรวจ เหี้ยกูตกอีก ตำรวจอย่าปล่อยมือตำรวจอย่าปล่อยมือตำรวจอย่าปล่อยมือ ตำรวจอย่าปล่อยมือ อย่าบอกนะอย่าปล่อยมือตำรวจ ผมบอกตำรวจอย่าปล่อยมือโอ้โห เรียบร้อยเลย
เห็นผมไหม
ได้ยินครับแต่ผมอุ้มไปโรงพยาบาลนะ
เพื่อประชาชนนะผมทำได้อยู่แล้วฮะ
โอ้โหซึ้งเลยครับตำรวจ อันนี้ประชาชนขอทำเพื่อตำรวจนะครับ
โอ้โห ผมว่าตลอที่ใจดีที่สุดในประเทศแล้วคุณ
ครับผม
ตายเหรอ
ตายครับ
จะหนีอะไรล่ะเออเฮ้ย
โอ้โหคดีอุ้มเอ๋อตำรวจแล้วเนี่ย
พลิกรถก่อนพลิกรถก่อน
ดันได้ครับดันหน่อยตำรวจ
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว ไอ้หนุ่ม เอาทำไมเองมาอยู่นี่แล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับหมอ
แป๊บนึงนะคะหมอขอทับ report แป๊บนึง
ครับครับ คุณตำรวจสลบเหรอครับ
ไอ้หนุ่มจะหนีไปเลยก็ได้นะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรรอเกิดกันครับ
<laughs> ขนาดเท่โอ้ย
ฮัลโหลครับหมอ
ค่ะ
โอเคครับโอเคครับคิดว่าอุ้ยใจเย็นใจเย็นหมอใจเย็น
ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อฉีดเข็มใหญ่หน่อยดิ
เนี่ย
เข็มใหญ่
ตำรวจรุดเฉยเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียง
ลุงรถเขาติดไง
ไปแล้วนะครับลุง
ลุงช่วยก็ตายเลย
ให้ผมไปส่งไหมครับให้ผมไปส่งไหมตำรวจ
ส่งผมที่รถก็ดีฮะ
ได้ครับ
จะเล่นต่อใช่ไหมหนุ่มจะหนีไปก็ได้นะลุงให้
ได้ครับแล้วแต่ตำรวจนะครับ
ลุกอุ้มด้วย
วิอุ้มได้เหรอครับ
รถมึงไปไหนเนี่ย
พี่โซดาดิที่เขาหลุดมั้ง
โอ้
หลุดทั้งคนทั้งรถเลยอ่ะ
สุดจริงๆ โอ้โหเกิน อะไรกันครับเนี่ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยนุ่มไปส่งลุงบนสะพานหน่อยรถลุงอยู่บนสะพาน
โคตรตลก
ได้ครับได้
สนอก่อนสนอก่อน
ไม่มึงไปกับกูเนี่ยมึงต้องลำบากเขาลุงไปสะพานเลยนุ่ม
สนอก่อน
สอนออะไรไปสะพาน มึงจะให้เขาวนไปทำไมหลายรอบเหรอโอ้
เห็นหน้าไม่ชัดหรอ
เดี๋ยวกูไปส่งมึง นี่ครับแล้วผม จะจับได้อยู่แล้วโอ้เอิ้นกูดิ
โอเคครับตำรวจ
เออขอบคุณครับไปเลยนุ่มไปเลยไปเลย
ส่งถึงที่ครับ โอเคครับผม
<laughs> โชคดี
ตำรวจเพื่อประชาชน
โคตร
เหี้ยของจริงเว้ยตำรวจเมืองรัฐของจริงบอกเลย